มุกเรียนแบบไปก่อน
เออ รอนะคือลูกค้ามา แต่ลูกค้าเขาจะทักมาไม่ทักเลย
อันนี้ก่อนเลย
เขาจะทักมาขอดู
มา ยังไม่มีใครมา
ขอมา ขอมาก็จัดให้ก่อน
รอก่อน รอก่อน
ขอหยิบสีเหลืองก่อน
มีคนแย่งอะสิจ๊ะ อันนี้อะไรวะ
โอ้
อย่างอ่ะ
ตัวอะไรวะ Richie and Morty
ต่อแล้ว เคลียร์
อ่ะเมื่อกี้ใครขอมาฮูดกระทิงเป็นไง ขอมาเปิดให้เป็นไง เป็นไงพี่
โคตรใจอ่ะบอกเลย
ใจมัน
ใจมันได้อ่ะ
ขอมาก็เปิดให้แหละเอ้า
อันไหนเปิดได้ไม่เคยขัด
จัดให้ตลอด
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ขอมาก็จัดให้ขอให้มีของขายเยอะถ้ามีลูกสองลูกไม่เปิดนะ ถ้ามีเยอะเปิดให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนี่ โกดังนี้ใจได้แล้ว มา Rich and Morty ใครรู้จัก นี่ เป็นไงพี่ ไอเบนซ์เห็นก็งอแงอีกเนี่ย หูยพี่เนี่ย
ก็รับดิ 3,500
หูยห
พอขายูปะ
ยอะไรอย่างงี้นะ นี่พี่ ไง นี่ตัวแรก มา Jurassic World โอ้เดี๋ยว ขอโชว์สีเหลืองก่อน
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองดอกกุหลาบงามๆเด้อ นี่ เหลืองจริงไหม
สวยอ่ะ
เหลืองไม่เผื่อแผ่
อู้หู เอาจริงดิ จริงดิ
กลัว
โอ้โหมา
กลัวไม่มีใครรู้ มาแพทฉันถือคู่กัน
รีบเร็วใครขอเนี่ยหลายคนน่ะขอน่ะต้องรีบน่ะ
ไม่ทันอ่ะพี่ไม่ทันก็ขออีก
โอ้โห
พอไม่ทันขออีกพอไม่ทันขออีกนะ
ใส่มาแขวนรอเลย
จูราสสิกค่ะ หนูจะเปิด นั่งเปิดทั้งวัน <laughs> ก็ไม่ได้อีก
หนูมีงานอย่างอื่นต้องทำพี่ แบบ โอ้ พี่ ดูมือหนูติเธอ ดูมือเรายังไม่ได้ตัวจีเลยอ่ะพี่
แก๊ปโลโก้ใหญ่
คิดดู
อุ้ย
อะไรวะใครเป็นไรอ่ะ
ทุกรอบเลยนะแต่ต้องคนอยู่
ป้ายอะไรคะ
เปิดกระทิงค่ะลูกค้า
อะไรเดี๋ยวป้ายพี่หน่อย
ข้างล่าง
พี่ก้มไม่ลงแล้วเลยเหมือนงูเหลือมอ่ะ เวลามันกินอิ่ม 2ถ้วยอ่ะพี่กิน2ถ้วยพี่หิวมาก
โอ้ แวนจัดดูอิด
เอาพี่อ่ะ
แจ๊บ
เบอร์ จะรับก็รับมาเด้อคุณพี่เด้ออันนี้แค่แบบโอ้ยน้ำจิ้มรับค่ะ
รับแล้ว
ขอบพระคุณมากค่ะขอให้ขายดิบขายดีขายมีกำไรเยอะๆต่อเงินต่อทองนะคะ เป็นไง
ยอด
อวยพรให้ลูกค้าด้วย
บอกแล้วว่าวันเนี้ยลูกค้าเนี่ยรอ หนูก็หลังไมค์พี่หนูไม่ทันน่ะหนูไม่ทันน่ะ
ปังปังไม่ไหวปังไม่ไหว ลูกค้ามาแล้วซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้มีทั้งเล็กทั้งใหญ่5ลูก10ลูก100กระสอบขึ้นไปทักมาหรือใครจะเอาหลักพันลูกพี่ทักมาเลยพี่เอา6ล้อเหมาเลยนะเอ้ย10ล้อเลยพี่
มาเวลครอป
ปัวปังอลังการเอ้าพี่เสนีมัวแต่ซุ่ม ไม่ทันอีกแล้วโอ้โห
ซุ่มอยู่ <coughs> ก็บอกว่าซุ่มเอา10ลูกไง มาเวลคอป
ปังตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยเห็นแก๊ปอะไรใหญ่เท่านี้มาก่อน พี่เชื่อหนูปะ
ตัวนี้เก๋ว่ะ
หนูไม่เคยเห็นแก๊ปอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ตัวนี้น่ารักจัง
โอ้โห หนูพูดถึงแก๊ปพี่แก๊ปมาอีกแล้ว
มัดยอม
สวยเว้ย
อย่าลืมนะพี่ ฮูดเรามีเยอะไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ใช่หลักร้อยนะคะพี่อย่างเราอะ
หลักพันลูก
หลักพันลูกจ้ะ โปรโมชั่น2กระสอบลด500 บาทไม่พอพี่ซื้อ3ลูกลด
1,000 บา
โอ้โห
ท
เร็ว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 พี่
มีเอ็กโคด้วย
อะไร
มีเอ็กโคมีเอ็กโค
ไง แก๊ปครับแก๊ปครับอ๋อ อย่างสวยอ่ะพี่
ไนกี้ครับ
คือเนี่ยพี่มันไซส์หนูเลยเห็นปะ เฮ้ยวัยรุ่นเมกาสูตรใส่ลูกค้าดูก่อน
ไปใส่ ระวังนะ ตัวใส่ ผิด
ทำไมอ่ะ
อุ้ยอ่ะ
ลูกชายตื่นแล้วพี่น่ารักมากอ่ะวัยรุ่นเมกาสูตรดูดิ
ลีวาย ลีวาย ซักไปรีดนะลูกค้านะ
เธอฝากใส่
จะได้เพิ่มมูลค่าให้สินค้าโอ้อดิดาส
อุ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะเธอ โลแกนมาติน ควาย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อาดิดาสมินิโลโก้ค่ะมินิโลโก้
นี่อะไรเนี่ยพี่เสนีแต่มันสวยมากเลยนะ
สีสวยด้วยเนาะ
เออสีแบบสวยมากอะ
สีพื้นก็มี นะคะสีพื้นก็มี
มีสีพื้นสกรีนปักมีหมดในหนึ่งกระสอบนะจ๊ะไป
ในวิ่งลำโพงเลย
ลุ้นเอาเด้อ โหนี่ก็แขนแบบแขนที่สุดอะ
รีบอกค่ะ
อย่าลืมเอาไปซักเอาไปรีดนะพี่นะ
แบรนด์รีบอก คาราบาว <laughs> จินบอกคาราบาว
อย่างนี้เหรอ
คาราบาว
เขินเลย
เนาะ
เท่มาก โอ้โหสีเหลือง
ฟิลล่า
สีเหลืองสวยจังเลย
ฟิลล่าโลโก้อยู่ไหนวะ
love
เออ อะไรเอ็งคุยกับเขาดิ
ต้องเอาป้ายไปเขียน
ไม่ได้ดิที่สาธารณะ
ป้ายเขียนเอาไปดูสุนัขดิ
อ๋อสุนัขดุ
<laughs> อย่าเสียงดังสิ
อ๋ออย่าเสียงดังเดี๋ยวสุนัขได้ยิน
โอ้ยพอแฟงอ่ะ มีความพอแฟง
เป็นปากปากอ่ะตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ
เราใส่ไม่มาเลย
เออพอแฟงเธอ
ไหนดูหน้าตาดิ
ลิงไง
นี่ไงพอแฟง
โอแฟงแบวเชียนะ ติดโบด้วย
พอแฟง ป้ายพอแฟงด้วยนะ แล้วแต่ไปลุ้นเอา เนวี เหลืองเหลืองจริงเลย เหลืองแบบ
สวยพี่บางตัวไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นะคะเพราะมันเป็นแบรนด์นอกอยู่แล้วพี่
เหลืองแบบ สีเหลืองโอ้ มันเป็นวัยรุ่นอเมริกา
วัยรุ่นเมกาจ้ะเน่สีม่วงจวงซับอย่างสวยตัวนี้สีสดมาก
มัดย้อมมีไซส์เล็กมีไซส์ใหญ่มีหญิงมีชายนะจ๊ะ
ใช่ ลูกค้าจ๋าเราจะต้องพูดเกี่ยวกับโปรโมชั่นเรานิดนึงสมมุติว่าลูกค้ารับกระสอบรีวิว1ลูกใหม่1ลูกถ้าลูกค้าซื้อ2ลูกอย่างเงี้ยรีวิว1ใหม่1ลูกค้าจะได้ส่วนลดไปเลย500 บาทแต่ค่าส่งปลายทางนะคะ
เพราะว่าเป็นเลือกโปรที่มัน่ได้เยอะกว่าอยู่แล้ว
ใช ให้ลูกค้าได้เยอะที่สุดให้ลูกค้าได้คุ้มที่สุด
แต่ไม่ได้แบบว่าส่งฟรีด้วยแล้วลด500ด้วย
ใช่เราก็อยู่ไม่ได้
นี่โปรให้สุดๆแล้วนะลูกค้า
ใช่ค่ะโปร2ลูกลด500 3ลูกลด 1,000 บาทสุดๆเลยค่ะ กระสอบละ 3,500 บาทจ้ะพี่ลูกเดียวจริงๆอ่ะเมื่อต้นเดือนเราขายอยู่ 4,000 นะสำหรับป้ายกระทิงนะคะแต่พอดีของเราได้สต็อกมาอีก 1,000 กี่ร้อยลูก
โอ้เยอะอะโอ้
1,200ลูกใช่ ประมาณ 1,200 ลูกพี่เราก็เลยเอามาจัดโปรละ 3,500 ไม่พอ2ลูกลด500 3ลูกลด 1,000 บาทค่ะ
ใช่
โอ้ย
ถ้าของมีแค่หลักร้อยลูกน่ะมันเอาไม่โปรให้หรอกลูกค้าอันนี้พูดจริงๆคือของเยอะ
กระโปรงกางเกง Uniqlo รวมมีไหมครับไม่มีจ้ะ ถ้าเป็นแบบแบรนด์อะไรล้วนๆอย่างนั้นนะพี่เราจะไม่มีเนาะ
ตัวนี้ Billabong แล้วดูด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะ
ข้างหลังดิ โอ้โห
เธอฉันเห็นเธอมี Billabong ตัวนี้ไม่เห็นใส่
พี่
นี่ไงอยู่ใน
สวยมาก
ใช่ไหม
อะไร
Billabong
อันนี้คือมัดย้อมค่ะ กระโปรงเราจะมีเป็นกระโปรงยีนลูกค้าใครเหมา50ลูก100ลูกทักมานะ
เก่ง อยู่ข้างหน้ายังเห็นอีก
ฉันเห็นนานแล้วฉันเห็นเธอถือนาน
บรูคลินจ้าใครซื้อพี่สเวตเตอร์ฮูดช่วงนี้คือขายดีมากนะคะ โอ้โห
Billabong
Billabong ใครซื้อของแบรนด์ห้าง
รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักแน่นอนค่ะ Billabong
ไนกี
47 แล้วก็
แพงมากเช่นกัน
้
47แล้วก็แบบ
ไนกี้ เออไนกี้ค่ะสวย
Nike
วอลคอม
พอตกเย็นปุ๊บอากาศเย็นเลยเนาะ
อีเวนต์เดย์
วอลคอม
เธอเนาะ ฟันออกปากเลยอะ
มันจะเย็นเช้า
กับเย็น
กับกลางคืนเนี่ยที่กรุงเทพนะพี่แต่ต่างจังหวัดหนูไม่รู้นะ ว่าหนาวกันหรือเปล่านะ
อย่าลืมนะพี่เวลายกกระสอบไปแล้วอ่ะต้องซักต้องรีดนะมันถึงจะแบบเห็นทรง
ถึงจะน่าซื้อนะ
ใช่มันจะดูแบบใหม่ขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ น่านใส่กันหนาวนอนอุ้ยจริงเหรอพี่เสนีหนาวขนาดนั้นเลยเนาะ
อืม น่าน เหนือไง
ภาคเหนือหนาวนะพี่
จริง
หนูก็ส่งไปบริจาคเชียงใหม่กับเชียงราย โอ้ OMG
สวย
จริงครับ
สีกรม
วิดาตัวนี้น่ารักอ่ะ
ปักมินิมอล ปักมินิมอลที่อก อยากหนาวแบบนี้นานๆนะพี่เสนีเนาะ นี่ แชมเปี้ยนค่ะทุกคน พี่ดูที่แขนดิ
มันเป็นดาร์กแบบดาร์กเป็น
น่าจะเป็นช่วงฮาโลวีนป่ะ
ฮาโลวีน
ดาร์ดอกค่ะ ดาร์ดอก
ปักแขนมีราคาโอ้สวยเนาะ
เห็นไหม ก็ไปลุ้นเอานะพี่นะ
เฮ้ย Billabong อีกแล้วพี่แต่นี้เป็นทรงผู้หญิง Billabong
มาอีกแล้วลายพราง
ไอหมีแคนาดาตัวเนี้ยก็เห็นบ่อยนะนะเวลาเปิดกระสอบอะ
ลายพรางนี้นะครับ ผู้ชายนี่ผู้ชาย
ไม่พี่เจนไปไหน
แก๊ป ตัวนี้ก็แก๊ปค่ะ
เอ อ ให้มันไปอ่ะ นี่ทำไมวะ
สวัสดีจ้าคุณพี่ เพิ่งเข้ามารีบสั่งนะ
รีวิวทั้งวันเลยพี่วันนี้กี่คลิปแล้ววะเนี่ย เราวันนี้
ห้า
5คลิปแล้วพี่เป็นไง เจอกันทั้งวัน
เบื่อกันยังอ่ะ ห้ามเบื่อนะต้องซื้อทุกวันนะ
ของลงอีกแล้วเนี่ยพี่
ของหนูลงตลอดนะ ว่าไม่ได้เด้อ
ของลงไม่หยุด
อุ้ยบางตัวเป็นสีพื้นแบบสวยเลยอะ กระสอบละ 3,500 พี่อุดม มาเร็วโปรนะใครซื้อเมื่อต้นเดือนอะ 4,000 เราเพิ่งจัดโปรเหลือ 3,500 2 ลูกลด500 3 ลูกลด 1,000 บาทนะจ๊ะกี่กิโลเหรอคะ45 โลพี่ประมาณ 90-100 ตัวโดยประมาณจ้า
ไอ้คันเดิมเมื่อวานแน่เลยเนี่ย
เป็นงาน US นะ
ใช่ไหมวะ แล้วถ้ามันมีเด็กหรือมีอะไรวิ่งออกมานี่มันก็ จริงๆมันเป็น
อันตรายเนาะ
เออ
เป็นถนนเล็กๆอ่ะ
สมมติว่าไอ้เบนซ์กำลังจูงไอ้ถังไปอย่างเงี้ย
เออฟุบไปเลย
แล้วนั้นพุ่งมาเรียบร้อยเลยนะ
ไม่ควรขับเร็วขนาดนั้นนะในซอย
มาเร็วพี่มาเร็วอุ้ยตัวนี้ไนกี้
47ครับพี่47บอสตันครับ เป็นไง มีกี่ตัวตอบไปยังวะตอบแล้วเนาะ โอ้ สวยๆเลยจ้ารีวิวทั้งวันเลย
ไอ้นี่อะไรวะ
มาวิว
มาเวล
ไม่อยากจะโชว์ ต้องดูมองไม่เห็น พี่แต่นี้เข้ามาไม่ทันตัวนี้อะดิ Rich and Morty นี่
ไปไหนกันหมดเนี่ยแพตตี้กับเจนนี่ แพตตี้ไปไหนแพตตี้
หล่อๆเลยครับ
แพตตี้มาเร็ว มาพี่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าป้ายนี้ออกอะไรบ้างเนาะเฮ้ยกระสอบนี้เธอนั่ง โอ้โห จะเยอะไป
อืม
พี่เม่มาพี่เม่ เอา <laughs> เดี๋ยวลืมอีก อ่ะ นี่ไปไหนล่ะ
แม่หนูไม่กัดมา
แค่เร็วๆเขินไง รู้อยู่เขิน
เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน
ลมปิวเห็นไหมนี่
กลิ่นมันโชยพี่เอ้ย
ดังลงมาอีกนะพี่แม่ลงมาอีก
พี่เม่ลงมาหน่อยค่ะพี่เม่
ดาวดาวเออ
ดาวดาว อ๋อป้ายบางป้ายบางอ้าวพี่อุ้ยไม่เห็นพี่เม่เลย เถอะเข้ามาหน่อย ข้างล่างเห็นหมดพี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตจัดไอ้นี่ให้นะ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะพี่ๆใครที่เข้ามานะคะโปรโมชั่น 3,500 บาทนะพี่2 กระสอบลด500 3 กระสอบลด 1,000 บาท 10 กระสอบ 20 กระสอบขึ้นไปทักมาได้เลยนะคะงานสวยๆปังๆทุกปีนะคะพี่ป้ายกระทิงชมพูในตำนานค่ะ